สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอย่างมาก นั่นคือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ำสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ใครที่กำลังมองหารถรุ่นใหม่ในปีนี้ ต้องดูรีวิวนี้ให้จบครับเพราะเราจะพาไปดูรายละเอียดทุกส่วนอย่างครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ รถรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์แบบสปอร์ต ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ความสว่างและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของรถออกแบบให้ดูมีมิติ พร้อมไฟท้ายทรงยาวที่เชื่อมต่อกัน เพิ่มความโดดเด่นและสไตล์พรีเมียม ส่วนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความดุดันและมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รู้สึกได้ถึงความล้ำสมัยและพลังของรถรุ่นนี้ ต่อมาด้านภายในครับภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นแบบพรีเมียมทั่วทั้งคัน ตั้งแต่เบาะหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีต ไปจนถึงแผงคอนโซลกลางที่ใช้ดีไซน์เรียบหรู พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ระบบเสียงรอบทิศทางให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังมีไฟตกแต่งภายในแบบ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์ และฟังก์ชันปรับเบาะอัตโนมัติพร้อมระบบทำความร้อนและระบายอากาศในตัว เพิ่มความสะดวกสบายทุกการเดินทาง ในส่วนของสมรรถนะรถรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้มาพร้อมกับเครื่องยนต์รุ่นใหม่ที่ทั้งแรงและประหยัดพลังงาน ระบบขับเคลื่อนแบบไฮบริดหรือเทอร์โบที่ให้แรงม้าสูงกว่าเดิม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้รองรับทั้งการขับแบบนุ่มนวลในเมืองและความเร็วสูงบนทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบอัจฉริยะที่ช่วยให้เกาะถนนดีเยี่ยมในทุกสภาพอากาศ ระบบเบรกและพวงมาลัยตอบสนองได้อย่างมั่นใจ เรียกได้ว่าขับสนุกปลอดภัยและมั่นใจในทุกโค้ง เทคโนโลยีด้านความปลอดภัยก็ได้รับการอัปเกรดเช่นกัน เช่นระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้ากล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน รวมถึงระบบช่วยจอดอัจฉริยะที่ทำให้ชีวิตง่ายขึ้นมาก รถคันนี้ไม่เพียงแต่ขับดีแต่ยังให้ความอุ่นใจทุกครั้งที่อยู่หลังพวงมาลัย สุดท้ายเรื่องราคาครับรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้จะมีราคาเริ่มต้นที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไปจนถึงรุ่นท็อปที่แตะเกือบ สอง ล้านบาทขึ้นอยู่กับรุ่นและออปชั่นที่เลือก แต่เมื่อเทียบกับดีไซน์สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ให้มาถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถระดับนี้ ถ้าเพื่อนๆกำลังมองหารถยนต์รุ่นใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งความสวยงาม ความหรูหราและสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมรถรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Safelane USA ด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วเจอกันในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาสู่ช่อง Safelane USA วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาดูรถยนต์รุ่นใหม่ที่หลายคนรอคอยกันอย่างมาก นั่นคือรุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่มีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทั้งภายนอก ภายในสมรรถนะและเทคโนโลยีใหม่ที่ล้ำสมัยกว่ารุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ใครที่กำลังมองหารถรุ่นใหม่ในปีนี้ ต้องดูรีวิวนี้ให้จบครับเพราะเราจะพาไปดูรายละเอียดทุกส่วนอย่างครบถ้วน เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อนเลยครับ รถรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด โดยเน้นเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่ดีไซน์แบบสปอร์ต ไฟหน้าแบบเลดเต็มระบบที่ให้ความสว่างและความหรูหราในเวลาเดียวกัน ด้านท้ายของรถออกแบบให้ดูมีมิติ พร้อมไฟท้ายทรงยาวที่เชื่อมต่อกัน เพิ่มความโดดเด่นและสไตล์พรีเมียม ส่วนล้ออัลลอยขนาดใหญ่ดีไซน์ใหม่ช่วยเพิ่มความดุดันและมั่นใจในการขับขี่ ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็รู้สึกได้ถึงความล้ำสมัยและพลังของรถรุ่นนี้ ต่อมาด้านภายในครับภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้หรูหราและทันสมัยยิ่งขึ้น วัสดุที่ใช้เป็นแบบพรีเมียมทั่วทั้งคัน ตั้งแต่เบาะหนังแท้ตัดเย็บอย่างประณีต ไปจนถึงแผงคอนโซลกลางที่ใช้ดีไซน์เรียบหรู พร้อมหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับระบบอินโฟเทนเมนต์รุ่นใหม่ล่าสุด ระบบเสียงรอบทิศทางให้คุณภาพเสียงระดับโรงภาพยนตร์ นอกจากนี้ยังมีไฟตกแต่งภายในแบบ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์และฟัง